เรามากินข้าวที่ร้านบ้านคุณพระ หมามาได้ด้วยนะคะ เป็นร้านอยู่ริมน้ำด้วย ดีอ่ะเขามีทางแบบว่าให้รถเข็นลงได้ด้วยนะ เลิศไหม อ่ะเอามาจบก่อน ไป
ดูซิว่าจะริมน้ำ
เฮ้ยตัวเองนั่งริมน้ำมีอากาศดีเย็น
อืมอากาศดี นี่เป็นบรรยากาศหันเข้าไป
เฮ้ย อ่ะ เกมนั่งข้างๆเขาตรงนี้ก็ได้ นี่ได้ที่หน้านะจ๊ะโอ้โห
โอ้โห
ริมน้ำเลยแหม
ไอโชว์
ลมเย็นไม่ร้อน
อืม
บรรยากาศดี แล้วก็หอมไอ้ดอกข้างหลังมาก ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรแต่กลิ่นหอม
เกมเคยเห็นดอกอันนี้ แต่กลิ่นหอมมาก ถ้าจำไม่ผิดชื่อนมแมวไหมดอกนมแมว
ร้าน เออ ร้านเขาสวยนะ
อืมเงียบสงบดี
ดูดีแบบว่าเป็นแบบไทยๆ
อืม แบบบ้านๆดีไม่พลุกพล่านมากนะ
อ่ะป๊อกกี้กินน้ำก่อนป๊อกกี้เดินทางมาเหนื่อยมาก
อืม นั่งริมน้ำนี้ได้เลย
เดินทางมาเหนื่อยมากกินน้ำก่อน
เปิดดูเมนู
อ๋อนี่ไง เมนูมีประวัติร้านด้วยนะ สร้างมาตั้งแต่รัชกาลที่หกนะเธอ เลิศ
อืมเขาก็มีแบบบอกประวัติอยุธยาก่อน
เลิศมาก มีบอกประวงประวัติด้วย
อืม
สั่ง
อันนี้ริมแม่น้ำ
ใช่
เจ้าพระยา
ก็เนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
แม่น้ำปิงมั้ง
นี่
นี่หมาดูหมาชมแม่น้ำเจ้าพระยาจ้า
ชมวิวอย่างเดียวเลยนะ
หมาชม
เพลินเออลมเย็นนะ
หมา หมาชอบหมาอย่าไปนั่งตรงนี้แต่หมานั่งไม่ได้นะคะเดี๋ยวหมาตกน้ำ
อืม อื ม
หมาอยู่ตรงนี้พอแล้ว
มีเดอะแก๊ง เจ็ตสกีมาด้วยอ่ะ ขี่ขี่กันระวังระวังนะ ขี่แรงเนี่ย
นี่เขารู้ละ
จัดที่เหรอ
นี่ถ้าเขามานั่งตรงเนี้ยป๊อกกี้มันจะนั่งด้วยได้
เออ ใช่ อ่ะลืมบอกไปว่าวัดตรงนั้นเป็นวัดวัดพิชัยสงคราม
เอ๊ะ ป๊า วันนี้ป๊อกกี้มาเที่ยวอยุธยา
อืม
มาเดินตลาด ตลาดงาน
มันมันเนื่องจากอยู่เทศกาลลอยกระทงนะ
ใช่งานลอยกระทง
อืม อืม อัญชันมะนาว
น้ำอัญชันมะนาว
ในเมนูเขียนสามสิบบาท
อืม
ได้เยอะมากเดี๋ยวดู
อ่ะ
จริงอุ้ยมันเป็นสีนี้เลยอะ แล้วเขาบอกว่าถ้าบีบไปอ่ะมันจะเป็นสีม่วงนะ
อืม
เออเออเปลี่ยนนะ
เนาะต้องคนไหม
เปลี่ยน เฮ้ย
หน้าเวอร์มาก
ก็มันเปลี่ยนไงเนี่ยอัญชันมะนาวมันเปลี่ยนนะ
อ่ะชิมด้วยชิม บีบไปซะเยอะเลยสงสัยจะเปรี้ยวไหม
กำลังดี
เขาให้มาสองอันแล้วบีบเป็นครึ่งฝาอันหนึ่งแล้วหมดละ
หมดแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะบีบอีกรอบหนึ่ง
เออบีบ
ว่ามันเปลี่ยนจริงๆตอนแรกอันเนี้ยเดเดเห็นว่าเป็นสีฟ้าปะ
บีบ บีบไม่ต้องเยอะนะของเดียเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน โอเค
แล้วก็จะเป็นสีม่วง
อืม จ้ามหัศจรรย์มาก
กลายเป็นน้ำสีม่วงแล้ว
ว้าวมหัศจรรย์
กินค่ะตาหนูชิม อุ้ยเขาแกะเขาแกะหอยมาให้แล้วด้วย นี่
จ้าก็กินง่ายไงแกงคั่วหอยขม
ดูเข้มข้นนะเข้มข้น
ส่วนอันนี้ปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ดูดี
จานใหญ่
ให้เยอะอ่ะ
จานใหญ่แน่นเลย
กินเร็วฝนเริ่มมาแล้วเนี่ยลงเม็ดแล้วด้วย
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
มากับฝน
เออรู้สึกว่ามาแล้วอะ ต้องย้ายไหมอะ
ไม่เป็นไร ไม่ถ้ามันยังไม่ตกเยอะนั่งได้ เนี่ย คนนี้เขายังนั่งหัวปิว
อืม รสชาติไม่เผ็ดมากอย่างที่ตัวเองบอกอะ
ใช่เขาบอกว่า ไม่ต้องเอาเผ็ดเท่าไหร่ โอเค
จะกินหอยแล้ว
กินได้
จริงเหรอ
แกงเขาข้นมากป๊อกกี้ระวังนะ ชอบมาก
เนี่ย
อร่อย
ใครอ่ะ
ชอบแบบ กินกะทิ
เอาน้ำ น้ำด้วยค่ะ
พอละ นี่ปูนิ่ม
อืม อร่อยมากเลยเหรอ
ชอบมากเลย
โอ้มีเรือมาตรงนั้นด้วย อืมลมเย็นๆนะ กับบ้านคุณพระ น้ำแกงเข้าคอ
คุยไปพูดไป นี่ โถปักกี้ หน้าแหลมแต่นมากนะจ๊ะ
ขอบคุณนะที่ชม
จะหลับอีกแล้วจ้า เจอลมแรงๆจะหลับอีกแล้วจ้า ไปดูวิวสิ วิวแม่น้ำ ฝนตกจ้า ย้ายเข้ามานั่งข้างในฝนตกฝนตก
ยังกินไม่ทันอะไรเลย
ยังกินไม่ทันอะไรเลย
นี่กุ้งมาแล้วนี่
กุ้งมาแล้ว
อันนี้ตัวเขาบอกว่าสองขีดนี่จริงๆก็ใหญ่แล้วนะ
สองขีดอืมสามร้อยห้าสิบโอเคพอกินคนเดียว
สามร้อยห้าสิบ แล้วก็มีผักด้วย
เหรอโอเค
ดีใจ
ดีใจได้มากิน
ได้กินไม่เคยกินกุ้งอย่างนี้เลย
<laughs> โคตรน่าสงสารเลย
แล้วก็ไม่เคยอะไร
มึงเคยมึงจำไม่ได้
นานแล้ว
แหม ต้องชวนมากินแล้วไม่มาเอง
ก็เธอแพ้ไงเราก็แบบว่าเออเราอยากกินอะไรที่เธอกินได้ด้วย
น้องตอจริงๆเลย นี่ ตัวนี้ก็กินไม่ได้นะเพราะว่าเป็นมีมัน นี่บรรยากาศเรือ มีเรือแบบท่องเที่ยวขับชมแม่น้ำ ชิลดีอะ มาชมวิว
ขนดูแล้วนะทุกคน
หมามานั่งชมวิวจ้า
ข้างหน้าเราจะถึง
มันเปียกแฉะแค่ไหน
วัดชัยแล้วนะคะ อีกนิดนึง สี่ร้อยห้าสิบก็จะมีรถติดนิดนึง
มีชุดพระเจ้าตากไง
แล้วก็ไปได้แต่ไม่ได้ร้านขาย
นี่เขามีกระทงให้ด้วยนะ
นี่เริ่มขายกระทงกันละ
กระทงด้วยนะ โอ้เนี่ยคนเยอะมาก
ว้าว
คนเยอะ
คนเยอะมากเลย น่าเดินมาก แล้วก็ติดไฟสว่างน่ากลัว
ไปสว่างน่ากลัวคืออะไรวะ
ไฟสว่างไม่น่ากลัว
โอ้ดูอีป๊อกดิ
อืม
นี่นะคะค่าตั๋วสิบบาท
คนยี่สิบบาท
ต่างชาติสามคนคนไทย มาจ้านี่ น้องหมาเข้าฟรีนะจ๊ะอยู่ในกระเป๋าหรืออยู่ในรถเข็นมาได้เลยไป
เข้ามาใน
วันนี้อากาศดีฝนตกจ้ะ ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกแล้วก็จะเย็น เย็นสบาย
ดูสิ คนแต่งชุดไทยกันเต็มเลย
ขอแผ่นฝั่งนี้อือหือ
ใช่กินเปล่า ห่อหมกย่าง
ไก่ยอทอด
ไก่ยอทอด ยำขนมจีนจ้า อันนี้ซูชิ
คือไทยร้อนมากเป็นยังไงโก
ขนมจีบต้มร้อนๆด้านนี้เลยจ้า
ก็จะมีร้านเป็นทางยาวแบบสัก
หม่าล่าก็มีนะกินหรือเปล่า
อ่า
หม่าล่าแน่เลย ข้าวหลามที่ที่ฉันชอบ
<laughs> มะพร้าวก็น่ากินนะตัวเอง มะพร้าวแช่เย็น
เรากินมะพร้าวปะล่ะ
ถ้ากินมะพร้าวจะไม่มีมือถือร่ม
เขาถือให้ เอาว่าอยากกินปะเอามะพร้าว เอามะพร้าว เอาเผาสดจ้า เอาอันนู้นนะคะพี่
มะพร้าว อันนั้นเอาเอาเอาเผาก็ได้
มะพร้าว เอาเกมอยากเอาเผาเหรอเอาเผาก็ได้โอเค
มันหนักตัวเอง ถือมันถือจะได้ไม่หนัก
ลูกนะคะพี่ลูกนึงค่ะ มะพร้าว กินมะพร้าวกันนะจ๊ะ
นี่แล้วก็มีขนม เอ่อ หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยด้วยนะ มาชิมก่อนได้จ้า
มันเป็นเข่งนะตัวเองเขาอยากได้อันนี้สักอันหนึ่งมันเป็นเข่งด้วยบ้าบิน แบบกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมคุณพี่นี่
ใช่จ้า ถ้าร้อนๆจะไม่ไม่กรอบนะ ต้องร้อยเย็น
อืมต้องรอเย็นๆก่อนนะ
เอากี่ชิ้นจ้า
นี่ หนึ่งกระทง
นี่ได้แล้วจ้า
มันต้องเอาเนื้อออกก่อนด้วย
ลืม
ต้องเจาะสองสองสองหลุมด้วย ไม่งั้นมันจะดูดกัน
หรอ
เออ มันเป็นแบบ
แหมวิธีทำนมข้นอีกแล้ว วิธีเจาะนมข้นอีกแล้ว
เนี่ย อ่า เนี่ยดูดได้หวานไหม
หืม
เย็นไหม
หวานมาก อร่อย
อืม
เลิศ
สดชื่นขึ้นมาทันที
อร่อยมาก
ไปเดินไป
กินไหมตาน้องป๊อก
อันนี้น้ำสมุนไพร ลูกชิ้น เมี่ยงคำ เมี่ยงคำ
ไม่ทำโกป่ะเนี่ย
เมี่ยงคำ
ขนมไทย
มันต้องมีอะ คนแต่งชุดไทยกันเยอะคึกคืนเลยอะ
ข้าวขาหมูด้วย
มันมีดนตรีด้วยนะ
ของกินเยอะ
อืม
อันนี้ก็คือนั่ง นั่งกิน
นั่งกินแล้วก็มีดนตรีด้วยใต้ต้นกว้างใหญ่ไพศาล
ต้นอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อร่อยไหมครับ
บะหมี่อร่อยมาก นุ่มด้วย
อืม
หอม แล้วก็ วิว วิววัดชัย
ข้างหลังเราจะมีแบบ มีวงดนตรี เราจะเสียงดังหน่อยนะ
ดูสิ ไฟสวยมาก เดี๋ยวรอดูเขายิงแสงที่พระปราง
ตอนนี้ไม่รู้ว่าหูซ้ายฟังฟังเพลงไทย
ตอนนี้ไม่รู้แบบไม่ได้ยินแล้ว ฝั่งนี้เพลงสาเพลงเพลงสากลเพลงไทย
หูขวา ดนตรีสดดนตรีสดอ่า
ดนตรีสด ฝั่งนี้เพลงไทยเดิม ตีกันอยู่สองหูซ้ายขวา
เดี๋ยวเราเดินไปทั่วๆก่อนทัวร์
คนใส่ชุดไทยเยอะมาก นี่เขาเปิดไฟตรงลูกพระจันทร์แล้ว
<laughs> นี่เราก็มาอยู่บริเวณหน้าพระปรางใช่ไหมเดีย
มั้งพระปางมั้ง
เนาะ
นู่นเขาแสงเขาสีดไฟอยู่ที่พระปางอ่ะอันนั้นเห็นไหม
อันนี้
ไฟเป็นเว็บๆแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นรูปอะไรเนาะ
อืมต้องรอเขาเปิดเปิดโชว์การแสดง
ตัวเองต้นนั้นมันมีลูกอะไรด้วยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
สีแดงๆอ่ะเห็นปะ
เม็ดอะไรไม่รู้
เออต้นอะไรอ่ะ ไม่ให้ความร่วมมือเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร
อยากวิ่งสนาม
อยากลงไงแบบขอเดินหน่อยแต่เดินไม่ได
เดินไม่ได้ค่ะ
้ เขาไม่ให้เดิน กลับไปเดินที่บ้านเข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ เข้าใจไหมจ๊ะหิวน้ำยัง หิวน้ำยัง
นิดนึงนะมั้งเดี๋ยวไปนั่งตรงนั้นไหมนั่งตรงนี้เนี่ยขอบเนี่ยอืม อืมนั่งพักตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวเราเอาน้ำให้มันกินหน่อยเออนั่งก่อนถ้าแบบนิ่งๆอ่ะเสร็จมันจะกินอ่ะกินอีกปะ
ไม่กินนะ
บอกว่าขอเดินหนูขอเดิน
อยากวิ่ง
หนูขอเดินแม่ หนูขอเดินค่ะมัน เอาเนาะ ไป กลับแล้วนะจ๊ะ